สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาพบกับช่องบัสซามบัส
มา
ตอนนี้เราจะมาช่วยกันขุดหลุมนะครับขุดหลุมที่แบบลึกที่สุดนะแบบ
ในโลก
คือขุดแบบลึกๆนะครับทุกคน ไปดูกันเลยนะครับ เราจะขุดให้มันลึกนะครับทุกคน
กูพยายามมานานมันถึงเวลา ได้สิ่งที่กูต้องการโชคชะตา กูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มา มันเป็นเพราะกูคนเดียวกูไม่โทษใครโทษอะไรกูเอาแต่โทษตัวเอง กูจะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่เพลง มันจะได้
หลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จนะครับผมอันใหญ่นะครับเราก็จะมาแข่งกันทั้งหมด3ด่านนะครับผมใครได้แต้มมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะส่วนผู้แพ้ก็จะได้ลงในบ่อนี้นะครับผม
ก็จะ โดนฝัง10 นาทีนะครับ
ใช่ครับผม
คนที่แพ้โดนฝัง10
แล้วก็
นาที แล้วก็โดนเก้งด้วยนะ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่าใครจะได้แต้มมากมากที่สุดนะครับ
ไปดูกันในนั่นด่านแรกกติกาด่านแรกนะครับผมไปดูกันขี้เกียจอธิบาย
นี่ครับเกมแรกก็คือเกมเป่ายิงฉุบนะครับ ใครชนะ ก็จะได้เลื่อนขวดนะครับ ใครถึงนี้ก่อนก็ชนะนะครับ แล้วก็จะได้หนึ่งแต้มเป่ายิง
ฉุบไปยิงฉุบ ได้หนึ่งครับผมไปยิงฉุบไปยิงฉุบไปยิงฉุบ ได้สองแต้มครับไปยิงฉุบได้สามแต้มแล้วครับผมผมเลี้ยงแค่หนึ่งด้านไปยิงฉุบ โอ้ ชนะครับผมเกมแรกผมชนะนะครับผม
น้องผม นี่ครับเกมที่สองก็คือเราจะปาลูกบอลนะครับผม ใครไปเก็บบอลก่อนชนะนะครับ นี่ครับลูกบอล คือแม่งตอนเนี้ย เราก็โดนแย่งที่ไปเรียบร้อยนะครับ มันมีคนหนึ่งมาแย่งที่เราเราก็ต้องขูดลงใหม่นะครับ โอ้ โดนแย่งที่
กำเวรกำ
นี่ครับเราก็ต้องคูณลมใหม่นะครับ เราต้องคูณลมใหม่
แค่นี้ นั่งได้แค่นั่งแล้วก็เดี๋ยว
นี่ครับตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมคว้าสายใครทำพลาด3 ครั้ง ก็แพ้นะครับ ปรับแพ้แล้วก็โดนฝังนะครับ
1 2 3 หนึ่งสองสามเฮ้ยได้1 คะแนนแล้วครับผม
หนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสามเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ผมชนะนะครับผมแล้วก็จะดูพี่ชายเราฝังดินนะครับผมไปดูเลยครับ
ไอ้เหี้ยมัน
เราไป
แล้วก็จะดู ปลาเล็กซื้อให้กันเหรอ
เฮ้ยนั่งดีๆนั่ง
เดี๋ยวขอไว้ก่อน
นะ กินนะ
เชี่ย
กินนะ
นี่ครับผม
ตั้งกล้องก่อนนะครับผม แล้วก็จะไปเอาอีก เดี๋ยวไปเอา
อะไรเหี้ย ยา ตอนนี้เราจะออกเพราะมายามันเจ็บ ตอนนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็จะออก
ผมก็จะ
ตอนเนี้ย
ตัดผมนะครับ
ขาแม่งชาไปหมดแล้วมันเดินไม่ไหวแล้วจริง ไอ้เหี้ยมูฮัมหมัด
ว้าว
มันเลย
นะครับผม
มูฮัมหมัด ไป เนี่ยจะได้หลุมต้องอยู่ไหมหลุมต้องอยู่จะได้พาเด็กมา
ฮะ
ครับไป
อะไร
พาเด็กมา อย่า
นี่ก็
ดูปัญญาว่าเรามันเจ็บ
ออกมาได้สัก
เนี่ยเดินไม่ได้เลย
เขาเดินไม่ได้แล้วครับผมก็ นี่ครับผม หลังจากอยู่ ในนี้10 นาทีนะครับผมนี่ครับผมกลายเป็นอย่างนี้
ลูกนี้โรงเรียนด้วย
นี่ครับผมต้องเอากล้องอย่างนี้เดี๋ยวน้ำไม่เข้า นี่ครับ เขาดำน้ำหาปะการังครับผมเขาดำน้ำหาปะการังครับผม ไอ้เราเขาน้ำเขาน้ำหยอกหยอก แกเขาอย่างเดียวเลยครับผม